หนึ่ง ที่ลูกเกียจคร้าน เป็นเพราะพ่อแม่ไม่ยอมให้ลูกทำอะไรด้วยตัวเอง มีอะไรก็ทำแทนลูกไปเสียหมด สอง ที่ลูกขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นเพราะพ่อแม่ไม่เคยให้กำลังใจ หรือเอ่ยชมเมื่อลูกทำในสิ่งที่ถูกต้อง สาม ที่ลูกชอบพูดโกหก เป็นเพราะเมื่อลูกทำอะไรผิดพลาด พ่อแม่เอาแต่ลงโทษโดยไม่ยอมรับฟังความจริงจากปากลูก ต่อให้ลูกอธิบาย พ่อแม่ก็ไม่เคยเชื่อ แถมยังไม่เคยให้อภัยลูก จนลูกต้องสร้างคำโกหกเพื่อให้ตัวเองรอด สี่ ที่ลูกอ่อนแอและเป็นคนขี้ขลาด เป็นเพราะถูกพ่อแม่ด่าว่าหรือทุบตี เมื่อลูกปรึกษาในเรื่องที่อยากคิดอยากทำ ไม่เพียงแต่ไม่ได้รับการสนับสนุน ยังถูกพ่อแม่หัวเราะเยาะ ห้า ที่ลูกเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย โทษแต่คนอื่น เป็นเพราะมักจะถูกพ่อแม่คอยจับผิด และจู้จี้เรื่องมากอยู่ตลอดเวลา รักลูกให้ถูกทาง ก่อนจะโทษลูกจงย้อนกลับมามองตัวเอง ที่ลูกเป็นอย่างนี้ ลูกเป็นในสิ่งที่คุณเป็น ที่มานุสนบุ๊ก